ครับซอยจุ
หน่อย
เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ซอยจุ
ยังหน่อยซอยจุ ที่แม่นิดบอก
ไม่แล้ว
เชียงใหม่ซอยจุไม่เลยครับ
ต้องไอ้ตุงเนาะ
ทุกมื้อนี้ก่อนสิกินหยังก็ยากยากครับโอ้คันบ่ได้ถ่ายรูป
บ่แล้ว
คงสิกินบ่แซ่บนอนบ่หลับ
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
บ่แล้วดอกสัว
ครับนี่เด้ออันนี้คันเทน่าครับ30กีบ30กีบ นี่เขาเรียกว่า30กีบขี่เรือ
อืม
ปึ๊บปั๊บนั่นลงปั๊บเป็นบ่ล่ะเท่ากับบัว
ตอนนี้กี่เลือดใจแม่
อืม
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 อืมเนี่ยเอาไป ข้าวข้าว
ปะนะ
แจกข้าวยังไง
สั่งให้บุบ่อย
นี่อยู่มั้ย
เบิ่งดีดีสิ รู้เลยรู้เลย ไปวัดบ่ได้กินของ
ถ้าจะทำบุญเนาะ
ย่านบ่ท่านหลวงพ่อย่านหลวงพ่อเก็ดวัดแรงทำวัดแรง ไปว่าน้ำเนสคุณตาเจ้าล่ะ
อืม ว่าหยังเลย ผักครับม่วนเลยผักม่วน
อ่านเอาไปอ่าน
คือจะหลังแม่นิดว่าน้อยซอยจุ
บ่าวบ้อง ไหนบอกน้ำเนี่ย
หน่อยซอยจุ
ว่าเดียวซะเดี๋ยว
เอ้า ไม่ได้กินแต่ผู้เดียว
เดี๋ยวข้าวเดียวยังค่อยกินมันหลายอยู่
อืม
เดี๋ยวอัด
โอ้น่าจะได้สดนะแบบว่า
บ่ได้ดอกบ่แม่นเฟซเจ้าของ
อืม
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 ของบ่ติด
เอาแล้วจับกี่ที่ได้มันก็เบิดแบตตัว
ครับ
ตัวมันนี่เดี๋ยวมีผักโหระพา
อืมมะพร้าว
เออวางไปได้ไหม
ผักกาด
อันนี้ ผักกาดขาว
อันนี้บอกข้างเลยไหม
ครับ
ผักเบอร์อะไรเลยพี่น้อง
อ่า เรือ
นี่เด้อ
30กีบ ปึ๊บเป็นแบบ30กีบขี้เรือไป
บอกเป็นได้ไหม ไปกินได้ไหม
เนื้อ
ดีเกตสอน
บรรยายไปนำตัว
เออปึ๊บเฮาหามาปั๊บเห็นปะ นี่ครับ
อืม เนี่ยนี่คือลุงศิษย์ว่าได้ไปขายไข่ไข่ครับครับไข่อยู่ บ่ได้ต้องทำ
มันก็ต้องได้
อืม
ไปจับไปบายมันยังบ่เศร้าเป็น ละ คนแซ่บหลายปลาหมึกย่าง น้ำจิ้มรสเด็ดว่าซั่น มื้อแรกน้ำจิ้มรสเด็ด มื้อสองมาตำบักหุ่งปลาเมืองเลยพริกเต็ม